Monday มันดีเอกกี้อ้อม
Monday มันดีเอกกี้อ้อม
อ่ะขอต้อนรับนะฮะเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเป็นมา
อย่าเพิ่งพูด
80 ปีแล้วเจ้าหญิงคนนี้นะฮะคุณแอนทองประสม
เมื่อเช้าแอนฟังอยู่ฉันวิ่งอยู่ฉันก็ฟังเธอไปด้วยแล้วก็เปิดเพลงเลอะเลอะเทอะเทอะอะไรก็ไม่รู้
ฉันประทับ ดีมาก
นี่คือยังไม่รู้เลยมาเนี่ยจะให้แอนพูดเรื่องอะไร
ไหนมัน
อยากจะพูดเรื่อง New Year Resolution ก็คือเป้าหมายของปีเนี้ยแอนเคยมีอะไรที่ตั้งเป้าแล้วทำไม่ได้ปะ
อืม
โอ้โหเยอะแยะ
เช่น
ไม่อยากจะทำร้ายหัวใจใครอ่ะ
โอ้โห
เอ๊เข้าใจไหมนี่เรื่องจริงแต่ชอบเผลออ่ะ
เออเข้าใจ
อ๋อไม่อยากทำร้ายจิตใจใครด้วยคำพูดเราใช่ไหม
ด้วยคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยไง
แต่เธอทำร้ายจิตใจฉันไม่ได้
ฉันพูดอยู่เรื่อยๆแต่เธอแบบ
มันไม่รู้ตัว
แสดงว่าฉันโชคดี
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นคนไม่คิดเยอะ
อาจคิดบ้างก็ได้แล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองทำไม่ได้คะ
ก็คิดบ้างก็ได้ ก็บางทีมันก็จะมีหลุดไง
และเวลาที่หลุดเรากลับมาคิดได้ไหมเอ้ยฉันไม่น่าทำเลยช่วงเวลานานแค่ไหน
แป๊บเดียวแอนเป็นคนรู้ตัวเร็วมากแต่พอเราขึ้นก็ขึ้นเร็วมากแล้วเป็นคนโกรธใครก็แป๊บเดียวแล้วหาย
อะ แต่จริงๆการตั้งเป้าอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับการที่เราพยายามจะไม่ทำร้ายใจคนเพราะใจคนมันก็บางทีก็บอบบางบางคนก็ถึกเหลือเกินคำพูดเราคำพูดเดียวกันน่ะทำร้ายคนหนึ่งได้แต่ไม่ทำร้ายอีกคนหนึ่ง
คือจริงๆแล้วอะเวลาที่เราต้องการอะไรอะแอนว่าความต้องการเราต้องชัดเจนว่าเราอยากได้อะไรไม่ใช่หมายความว่าเราต้องไร้ตัวตนหรือไม่พูดสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดคือพูดสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ว่ามันจะมีวิธีการไงที่ทำให้ไม่
อืม
hurt เขาคนสมัยนี้อารมณ์นำเป็นหลักจะไม่ค่อยฟัง
อืม
message ว่าเราอยากบอกอะไรอย่างเงี้ย
คนรับฟังก็ฟังอีโมนะแต่ไม่ได้ฟังคอนเทนต์
เพราะนั้นสิ่งที่แอนอยากจะทำกับตัวเองคือแอนจะฟังแต่ content ไม่รับอารมณ์ทั้งสิ้นสมมติว่าเอกกี้กำลังโมโหอยู่แอนฉันไม่ชอบเลยเธอมาโยคะสายมากฉันไม่ชอบฉันมีเวลาฉันต้องไปไลฟ์สดก็ไม่ต้องสนใจท่าทีที่นางเวิ้นเวอร์แค่
อ่า
สนใจคอนเทนต์อย่างเดียวถูกป่ะ
ว่านางบอกว่าคอนเทนต์อย่างเดียวจำสิ่งนี้ไว้อย่างเดียวแล้วเราจะไม่โกรธใครเลย
ใครสอนเธอเรื่องนี้เธอคิดได้ยังไงอ่ะ
ฉันพลาดมาเยอะแล้ว
<laughs> มีสายมาฉันไม่เหงาสวัสดีค่ะ
เธอนี่นะ
สวัสดีค่ะพี่แอนพี่
ติดตามพี่แอนตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เป็นแฟนคลับทั้ง3คนตั้งแต่ต้องซื้อรูปอัด 4T
ที่มาบุญครอง
สาย
ไอ้รูป 5 บาทอ่ะเธอซื้อไปเธอรู้ไหมพวกฉันไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
แก
ที่เมื่อก่อนมันไม่สามารถมาดูไลฟ์อย่างนี้ได้ใช่ป่ะ
ใช่
จริง
เราก็ต้องซื้อรูปพี่อัด 4T แล้วก็แบ่งกัน
เข้าใจพี่อะยินดีที่น้องซื้อแต่ปัญหาคือพวกพี่อะไม่ได้ค่าตังค์อะไรพวกนั้นเลยเว้ย
จะร้องเพลง UHD ก็ต้องไปซื้อสมุดเพลงว่าวันนี้พี่จะเป็นเรื่องของเราที่จะเขียนในไดอารี่คือเราจะมีการเขียนไดอารี่เฉพาะวันที่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆวันนี้พวกพี่3คนก็จะเป็นอะไรดีๆทำให้เรานึกถึงสมัยมัธยมที่
เฮ้ย
อันนี้ชอบ
โทรแบบพอเข้าไปในรายการวิทยุแล้วต้องรอสายอ่ะวันนี้เราก็ขับรถจากบางกะปิมาถึงปิ่นเกล้ารอสาย
อืม
เดี๋ยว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 ขับถึงจากบางกะปิถึงปิ่นเกล้านี่เพิ่งได้พูดเหรอ
5 ไม่นานหนูแป๊บเดียว
เธอขับยังไงเธอขับดีๆ
วันนี้เราก็จะได้มีเรื่องดีๆเขียนไว้ในไดอารี่
เราชอบตรงที่ว่าเวลาเขาเกิดอะไรดีๆในชีวิตเขาจดไดอารี่
ใช่ไหมทำไมเราจะต้องเอาเรื่องไม่ดีไปเขียนในไดอารี่
อ่ะปีที่แล้วเขียนได้กี่วัน
อะไรนะคะ
ดีอยู่ 2วัน
ปีที่แล้วเขียนได้กี่วันวะ
ไม่คือในเดือนหนึ่งมันไม่ได้เขียนทุกวันแต่ว่าในแต่ละวันมันจะต้องมีเรื่องที่พิเศษมากกว่าแค่ตื่นนอนกินข้าวไปทำงานเช่นวันนี้โทรติดไม่ได้โทรหารายการวิทยุมาเป็น10 ปีแล้ว
อ่า
เฮ้ย
อ่ะ
ดี
นกเธอทำให้เรามาถูกทางนะ
คนชื่อนกนี่ต้องอายุ40ขึ้นนะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เด้อ
เราสามารถเรียกพี่อ้อมพี่แอนพี่เอกได้อ่ะ
เกลียดมึงอยากโชว์ว่าเด็กกว่าแล้วโทรมาเรียกพี่
อายุเท่าไหร่คะน้องขา
ไม่36 ค่ะตอบได้ใช่ไหม
โอ้โหน้อง4 ปีเอง
จริงเหรอ
7
การเขียนไดอารี่แล้วทำเป็น list เรื่องดีๆอ่ะสัก3เรื่องก็ได้ผมว่าใน1อาทิตย์ที่กลับไปดูอ่ะชีวิตมันมีเรื่องดีๆตลอดเลยอ่ะ
คือมองเห็นข้อดีของตัวเองทุกวัน
ใช่
และคุณก็จะสดใสขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ค่ะ
เหมือนนกที่ขับรถจากบางกะปิไปปิ่นเกล้าอย่างไม่เดือดร้อน นั่งรอสายอย่างมีความเพลิดเพลินเป็นสายที่ ทั้งที่โตติดสายที่หนึ่ง
ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ไงฉันเป็นสายที่หนึ่งนะฉันต้องได้คุยก่อน
เนี่ย inner เธอเลยอะอย่างเงี้ย
<laughs> อยากบอกอะไรพี่แอนฮะ
ใจมากๆเลย
เราก็ดีใจเหมือนกันที่นกมีความร่าเริงมาให้พวกเรา มันก็มีความแตกต่างกันในคนที่โทรมาแหละ มันอาจจะมีความไม่สบายใจได้ และความสบายใจก็มีได้เหมือนกัน น้องนกขับรถดีๆอย่าซิ่งมากนะคะ เป้าหมายต่อไปไปที่ไหนก็ขับให้มันเบาๆหน่อยเนอะ
โอ้ ขอบคุณทุกคนมากนะค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
แอนมีวิธีดีๆแบบเมื่อสักครู่นี้ไหมฮะ
สมัยก่อนแอนก็เป็นอายุ 20อะเวลาเกิดอะไรดีๆในชีวิตเราแอบหลงรักใครอะเขามาส่งเพลงให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จดไว้หมดเลย
เคยได้เพลงและกรี๊ดที่สุดเพลงอะไร
เฮ้ยฉันจำชื่อเพลงไม่ได้ฉันร้องได้
อ่ะร้อง
เธอลอง
นิดหน่อย
ดิร้องดิ
สิ
รวมความเป็นจริงที่
อ๋อ ไม่ต้องมีคำบรรยาย
เพลงพี่ติ๊
มีผู้ชายส่งมาให้ฟังเพลงนี้แล้วแบบโอ้โห
เขียนชื่อสิผู้ชายคนนั้นชื่ออะไร
ไม่ได้เธอสองคนเนี่ยโทรโข่งวงการ <laughs> เราก็จดอย่างนี้เหมือนกันแล้วพอมันนึงมองกลับไปเฮ้ยเรามีมุมนี้ด้วยเหรอเรื่องอย่างนี้มันดีจังมันน่าจะเก็บไว้
มันเดย์มันดีเอกกี้อ้อม
Monday มันดีเอกกี้อ้อม